สามฟาดแรงส่งพระนางลงละครใหม่เคมีไม่จำเจ ไม่เด็ดและระวังโทโถเรตติ้ง วิ่งสับพระรามที่ยังมีสียังคงเดิมนะเดินหน้าสร้างละครผลงานออกมาสู่สายตาแฟนๆละครที่ล่าสุดก็ค่อยๆปล่อยโพ โผพักนักแสดงที่ออกมาให้แฟนคลับได้ ชี้จอรอดูและสังเกตได้ว่าเป็นการจับคู่ที่แปลกใหม่ไม่จำเจแบบคู่จิ้นเดิมและเรื่องที่จากคู่แรกๆกล่าวว่าหมากหมากกับกาแม่กากาพบกันใน หมากปริญและนางเอกสาวสวยอย่างโบเมลดากัดกันที่ความสนุก ความสนุกที่ผู้จัดละครแซ่บๆนกจิราและซึ่งกล่าวบนว่าจะเป็นละครที่ดราม่าแบบจัด จ้าน ที่น่าสนใจว่าเจมส์ เจมส์จิรายุที่ประกบคู่กับนางเอกยิ้มหวานอย่างเต้ยจรินจรัลพรในละครแนวโรแมนติกที่หน้าตาคลาสแรกแค่ชื่อนี้ก็ บูรี่และเป็นที่ผู้จัดคุณภาพ